คุณเคยรู้สึกไหมครับว่า พลังแห่งความเยาว์วัยกำลังค่อยๆหายไปเหมือนเม็ดทรายที่รอดผ่านนิ้วมือของเรา นั่นเป็นความกังวลที่เราทุกคนต้องเผชิญในวัยทอง เป็นความกลัวที่จะสูญเสียความเป็นอิสระของตัวเอง แต่จะเกิดอะไรขึ้น ถ้าผมบอกคุณว่าหนึ่งในตัวการที่ทำลายสุขภาพของคุณมากที่สุด กลับแฝงตัวมาในคราบของเพื่อนรัก บนจานอาหารเช้าของคุณ ใช่แล้วครับ ผมกำลังพูดถึงมะละกอสุกแสนอร่อยที่เราชื่นชอบกันนั่นเอง วันนี้เราจะมาเปิดเผยความลับที่ผลไม้ชนิดนี้ซ่อนไว้ และจะบอกว่านิสัยง่ายๆบางอย่างอาจกำลังบ่อนทำลายสุขภาพของคุณอย่างเงียบๆ แต่ไม่ต้องกังวลไปนะครับ เพราะเราจะมาเรียนรู้วิธีการทานมะละกอ เพื่อส่งเสริมให้เรามีอายุที่ยืนยาวขึ้นไปด้วยกัน ดังนั้นแทนที่จะมองว่ามะละกอเป็นยาวิเศษที่ไม่มีพิษภัย วันนี้เราจะมาตีแผ่ข้อผิดพลาดร้ายแรงเจ็ดประการ ที่หลายคนกำลังทำอยู่ทุกวันเมื่อทานมะละกอ แม้ว่าพวกเขาจะคิดว่ากำลังทานอาหารเพื่อสุขภาพอยู่ก็ตาม ข้อผิดพลาดเหล่านี้ไม่ได้ทำให้เจ็บปวดในทันที ไม่ได้ทำให้คุณต้องเข้าโรงพยาบาลทันควัน แต่มันจะค่อยๆทำลายร่างกายอย่างเงียบๆ ตั้งแต่ระบบย่อยอาหาร ระบบฮอร์โมน ไปจนถึงตับและไต ทีละเล็กทีละน้อย อยู่กับผมไปจนจบนะครับ ไม่ใช่แค่เพื่อจะได้รู้ว่ามีเจ็ดสิ่งที่ไม่ควรทำเด็ดขาดเมื่อทานมะละกอ แต่ยังเพื่อทำความเข้าใจวิธีการทานที่ถูกต้อง เพื่อให้มะละกอช่วยเยียวยาคุณ ไม่ใช่หันกลับมาทำร้าย เพราะบางครั้งสิ่งที่ทำร้ายคุณอาจไม่ใช่ยาพิษ แต่เป็นนิสัยที่ดูเหมือนไม่มีพิษมีภัย หากคุณกำลังทานมะละกอทุกสัปดาห์ หรือทุกวัน วิดีโอนี้เป็นสิ่งที่คุณต้องดูให้ได้ครับ เรามาเริ่มกันเลย อย่าลืมกดติดตามช่องของเรา และแสดงความคิดเห็นว่าคุณกำลังรับชมจากที่ไหน เพื่อจะได้ปรากฏในวิดีโอถัดไปนะครับ คุณยังสามารถพิจารณาบริจาคค่ะ โดยใช้ปุ่มขอบคุณด้านล่างวิดีโอ เพื่อช่วยให้ชุมชนทางการแพทย์ของเรา สามารถสร้างเนื้อหาดีๆ แบบไม่มีค่าใช้จ่ายให้คุณได้ต่อไป เราเห็นมะละกอวางอยู่บนโต๊ะอาหารและคิดว่าสิ่งนี้ดีต่อตัวเรา และส่วนใหญ่แล้วเราก็คิดถูกครับ แต่จะถูกก็ต่อเมื่อเรารู้เรื่องราวทั้งหมด ความจริงก็คือ ผลไม้เขตร้อนชนิดนี้เป็นสิ่งมหัศจรรย์จากธรรมชาติ มันเต็มไปด้วยวิตามินซี เบต้าแคโรทีน และเอนไซม์ช่วยย่อยอาหารที่มีชื่อเสียง ซึ่งดูเหมือนจะสร้างปาฏิหาริย์ในกระเพาะอาหารของเรา มันเป็นพันธมิตรที่ไม่อาจปฏิเสธได้ในการรักษาสภาพจิตใจที่กระฉับกระเฉงและร่างกายที่แข็งแรง อย่างไรก็ตาม เช่นเดียวกับในเรื่องเล่าดีๆ มันก็มักจะมีการหักมุมที่คาดไม่ถึง มันมีเส้นบางๆคั่นอยู่ระหว่างประโยชน์และโทษ และพวกเราหลายคนด้วยความตั้งใจที่ดีที่สุด กลับข้ามเส้นนั้นไปทุกวันโดยไม่รู้ตัว ทำให้สุขภาวะและความเป็นอิสระที่เราปรารถนาในวัยทองนี้ ต้องตกอยู่ในความเสี่ยง ปัญหาไม่ได้อยู่ที่ตัวมะละกอเองนะครับ ไม่เลย อันตรายที่แท้จริงนั้นแฝงอยู่ในรายละเอียดในนิสัยเล็กๆน้อยๆที่เราทำจนเคยชินโดยไม่ได้ไตร่ตรอง งานวิจัยล่าสุดในวารสารความปลอดภัยของอาหาร ได้ส่งสัญญาณเตือน โดยชี้ให้เห็นว่าผลไม้เขตร้อนที่จัดการไม่ถูกวิธี อย่างเช่นมะละกอของเรา เป็นแหล่งสำคัญของโรคภัยไข้เจ็บ ที่เกิดจากสารเคมีกำจัดศัตรูพืชตกค้าง และการปนเปื้อนของแบคทีเรีย สิ่งง่ายๆ อย่างการล้างไม่สะอาด หรือการเก็บรักษาที่ไม่ถูกต้อง สามารถเปลี่ยนอาหารเพื่อสุขภาพหนึ่งค่ำให้กลายเป็นภัยคุกคามที่เงียบเชียบได้ แต่ไม่ต้องกังวลไปนะครับ เพราะวันนี้เราจะมาไขทุกข้อข้องใจเหล่านี้ไปพร้อมๆกัน มาเริ่มกันที่ข้อผิดพลาดข้อแรก ซึ่งเป็นข้อผิดพลาดที่สังเกตได้ยากมาก นั่นคือการมองข้ามอาการแพ้เอนไซม์ปาเพน เอนไซม์ปาเพนคืออะไรเนี่ย มันคือเอนไซม์ที่มีประสิทธิภาพสูงที่พบในมะละกอ มีชื่อเสียงในด้านความสามารถในการช่วยย่อยโปรตีน ฟังดูยอดเยี่ยมใช่ไหมครับ และสำหรับคนส่วนใหญ่ก็เป็นเช่นนั้นจริงๆ แต่สำหรับคนกลุ่มเล็กๆกลุ่มหนึ่ง เอนไซม์นี้กลับเป็นศัตรูตัวฉกาจอ ร่างกายของผู้สูงอายุบางท่านอาจมีความไวต่อสิ่งต่างๆมากขึ้น และสิ่งที่เคยไม่ส่งผลกระทบต่อเราในอดีต ตอนนี้อาจทำให้เกิดปฏิกิริยาได้ การใส่ใจต่อสัญญาณใหม่ๆเหล่านี้ คือกุญแจสำคัญสู่การสูงวัยอย่างมีสุขภาพดี และการรักษาคุณภาพชีวิตของเราไว้ โดยปราศจากปัญหากวนใจที่ไม่จำเป็น สำหรับผู้ที่มีอาการแพ้การบริโภคมะละกออาจทำให้เกิดอาการได้หลากหลาย ตั้งแต่ความรู้สึกไม่สบายเล็กน้อย ไปจนถึงภาวะที่คุกคามถึงชีวิต ลองนึกภาพตามนะครับ คุณกำลังเพลิดเพลินกับผลไม้ของคุณ และทันใดนั้นก็รู้สึกคันยิบยิบหรือคันในปากและลำคอ คุณอาจคิดว่าไม่มีอะไร แต่นั่นอาจเป็นสัญญาณเตือนแรกจากร่างกายของคุณ ในกรณีที่รุนแรงขึ้นอาจทำให้ริมฝีปาก ใบหน้าหรือลิ้นบวม ปวดท้องและอาเจียนได้ สุขภาพในวัยทอง ขึ้นอยู่กับการรับฟังสัญญาณที่ร่างกายของเราส่งมา และนี่คือข้อเท็จจริงที่น่าสนใจมาก ที่ดอกเตอร์ธนวัฒน์เน้นย้ำเสมอในการให้คำปรึกษาด้านโภชนาการของท่าน นั่นคือมีปรากฏการณ์ที่เรียกว่ากลุ่มอาการแพ้ยางพาราและผลไม้ ซึ่งหมายความว่าผู้ที่แพ้ยางพาราธรรมชาติ อย่างเช่นยางในถุงมือ มีแนวโน้มที่จะแพ้มะละกอสูงกว่าคนทั่วไปมาก โปรตีนในทั้งสองอย่างนี้มีความคล้ายคลึงกันอย่างน่าประหลาดใจ ดังนั้นหากคุณเคยมีปฏิกิริยาต่อยางพาราควรระมัดระวังเป็นพิเศษ ความรู้นี้เป็นเครื่องมืออันล้ำค่าในการปกป้องสุขภาพและรับประกันความเป็นอิสระของคุณ ในกรณีที่รุนแรงที่สุด การแพ้เอนไซม์ปาเปนอาจทำให้เกิดภาวะช็อกอนาไฟแล็กซิสได้ นี่คือปฏิกิริยาการแพ้ที่เกิดขึ้นอย่างรวดเร็วและรุนแรงมาก ซึ่งอาจทำให้หายใจลำบาก ความดันโลหิตลดลงอย่างกระทันหัน และอาจถึงขั้นหมดสติได้ ภาวะนี้ต้องการการดูแลทางการแพทย์อย่างเร่งด่วน และอาจเป็นอันตรายถึงชีวิตหากไม่ได้รับการรักษาทันท่วงที นี่ไม่ได้พูดเพื่อทำให้คุณกลัวนะครับ แต่เพื่อให้ข้อมูลการป้องกันและความรู้คือเสาหลักของชีวิตที่ยืนยาวอย่างมีความสุขและไร้ซึ่งภาวะแทรกซ้อน หากคุณสงสัยอะไร อย่าลังเลที่จะปรึกษาผู้เชี่ยวชาญ ดังนั้นท่านผู้ฟังที่รักครับ บทเรียนในข้อนี้เรียบง่ายแต่สำคัญมาก นั่นคือจงรับฟังร่างกายของคุณ หากหลังจากทานมะละกอแล้ว คุณสังเกตเห็นอาการผิดปกติใดๆ แม้จะเล็กน้อยที่สุดก็ตาม ให้หยุดทานและไปพบแพทย์ อย่าเมินเฉยต่อสัญญาณเตือน โดยคิดว่าเดี๋ยวมันก็จะหายไปเอง อาการแพ้สามารถทวีความรุนแรงขึ้นได้อย่างรวดเร็ว การดูแลสุขภาพของเราคือการแสดงความรักต่อตนเองที่ยิ่งใหญ่ที่สุด และเป็นรากฐานของการมีความสุขกับทุกๆปีที่กำลังจะมาถึงอย่างเต็มที่และเปี่ยมสุข ประเด็นแรกนี้สอนให้เราเห็นถึงความสำคัญของการรู้จักตนเอง ซึ่งเป็นส่วนพื้นฐานของสุขนิสัยที่ดีครับ ตอนนี้เรามาต่อกันที่ข้อผิดพลาดข้อที่สอง ซึ่งเป็นข้อผิดพลาดที่พบบ่อยมากในผู้สูงอายุ นั่นคือการทานมะละกอร่วมกับยาบางชนิด เมื่อเวลาผ่านไปเป็นเรื่องปกติที่พวกเราหลายคนจะมีตู้ยาเล็กๆที่บ้าน พร้อมกับยาสำหรับความดันโลหิต โรคหัวใจ หรือการไหลเวียนโลหิต สิ่งที่เรามักไม่ได้คำนึงถึงก็คือ อาหารเพื่อสุขภาพอย่างมะละกอ สามารถทำปฏิกิริยากับยาเหล่านั้นได้ ซึ่งจะไปเปลี่ยนแปลงผลของยา และเป็นอันตรายต่อสุขภาพของเราโดยไม่รู้ตัว นี่เป็นรายละเอียดที่สำคัญอย่างยิ่งในการรักษาคุณภาพชีวิตของเรา หนึ่งในปฏิกิริยาที่สำคัญที่สุดคือ การเกิดกับยาต้านการแข็งตัวของเลือด เช่น ยาวาฟาริน มะละกอ มีวิตามิน เค ซึ่งเป็นสารอาหารที่มีบทบาทสำคัญในกระบวนการแข็งตัวของเลือด หากคุณบริโภคมะละกอในปริมาณมาก คุณอาจไปเปลี่ยนแปลงระดับวิตามินเคในร่างกาย ซึ่งอาจไปรบกวนประสิทธิภาพของยาได้ สิ่งนี้อาจทำให้เลือดของคุณเหลวเกินไปหรือข้นเกินไป เพิ่มความเสี่ยงต่อการตกเลือดหรือการเกิดลิ่มเลือด การพูดคุยกับดอกเตอร์ธนวัฒน์เกี่ยวกับอาหารของคุณเป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่งเพื่อการสูงวัยอย่างมีสุขภาพดี นอกจากนี้เนี่ยเอนไซม์ปาเปนที่เราได้พูดถึงไปก่อนหน้านี้เนี่ยก็สามารถเพิ่มฤทธิ์ของยาบางชนิดได้เช่นกัน รวมถึงยาต้านการแข็งตัวของเลือดและยาแก้อักเสบ ซึ่งหมายความว่ายาของคุณอาจมีฤทธิ์แรงกว่าที่คาดไว้ทำให้เพิ่มความเสี่ยงของผลข้างเคียง เช่น เลือดออกมากเกินไป หรือการระคายเคืองในทางเดินอาหาร มันเหมือนกับการเติมเชื้อไฟโดยไม่ได้ตั้งใจ การมีสติรับรู้อยู่เสมอ ยังรวมถึงการตระหนักถึงปฏิกิริยาที่อาจเกิดขึ้นเหล่านี้ เพื่อปกป้องสุขภาพของเรา และยังมีอีกนะครับ มะละกอมีฤทธิ์เป็นยาระบายอ่อนๆ ซึ่งดีต่อการย่อยอาหาร แต่อาจเร่งความเร็วในการเคลื่อนตัวของลำไส้ หากคุณทานยาหลังจากทานมะละกอไม่นาน ร่างกายของคุณอาจมีเวลาไม่เพียงพอที่จะดูดซึมยาได้อย่างเหมาะสม สิ่งนี้เกี่ยวข้องเป็นพิเศษกับยาที่ต้องถูกดูดซึมอย่างช้าๆและต่อเนื่องเพื่อให้ได้ผลดี ความคลาดเคลื่อนเล็กน้อยในเรื่องของเวลาอาจส่งผลกระทบต่อการรักษาทั้งหมดของคุณและส่งผลต่อสุขภาพในระยะยาวของคุณได้ ด้วยเหตุผลทั้งหมดนี้การสื่อสารกับแพทย์จึงเป็นเครื่องมือที่ดีที่สุดของคุณ หากคุณกำลังทานยาสำหรับความดันโลหิตปัญหาหัวใจเบาหวานหรือภาวะเรื้อรังอื่นๆคุณควรปรึกษาผู้เชี่ยวชาญทางการแพทย์ของคุณเช่นดอกเตอร์ธนวัฒน์หรือนักโภชนาการ ก่อนที่จะนำมะละกอมาเป็นส่วนหนึ่งในอาหารของคุณเป็นประจำพวกเขาสามารถช่วยคุณกำหนดปริมาณและเวลาที่เหมาะสมเพื่อให้คุณได้รับประโยชน์จากมันโดยไม่มีความเสี่ยงซึ่งจะช่วยให้คุณมีความเป็นอิสระและมีความสุข โปรดปรึกษาแพทย์หรือเภสัชกรของท่านเป็นเรื่องง่ายที่จะตกหลุมพราง ความคิดที่ว่าถ้าทานนิดหน่อยแล้วดีทานเยอะขึ้นก็ต้องยิ่งดีเลิศ เรายกย่องมะละกอในเรื่องประโยชน์ต่อสุขภาพใยอาหารและวิตามินของมัน แต่เช่นเดียวกับทุกสิ่งในชีวิตความสมดุลคือกุญแจสำคัญการทานมากเกินไปอาจให้ผลลัพธ์ตรงกันข้ามและสร้างความไม่สบายให้เรามากกว่าประโยชน์ซึ่งส่งผลต่อคุณภาพชีวิตประจำวันของเราความพอดีเป็นเสาหลักพื้นฐานของสุขนิสัยที่ดี เหตุผลหลักที่มะละกอดีต่อการย่อยอาหารก็เพราะมีปริมาณใยอาหารสูงแต่จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อคุณทำให้ระบบของคุณรับใยอาหารมากเกินไป ในคราวเดียวลำไส้ของคุณจะเกิดการปั่นป่วนอาจทำให้เกิดอาการท้องร่วงท้องอืดปวดเกร็งในท้องและรู้สึกไม่สบายตัวโดยรวมแทนที่จะรู้สึกเบาสบายและมีสุขภาพดีคุณกลับรู้สึกหนักและอึดอัด นั่นไม่ใช่ความรู้สึกที่เราต้องการสำหรับสุขภาพของเราในวัยทองเลยครับแล้วก็ยังมีผลกระทบจากเอนไซม์ที่มากเกินไปเอนไซม์ปาเปนในปริมาณมาก สามารถกระตุ้นกระเพาะอาหารของคุณมากเกินไปทำให้เกิดอาการเรอแสบร้อนกลางอก และแม้กระทั่งการระคายเคืองในกระเพาะอาหารเล็กน้อยนี่เป็นข้อพิสูจน์ว่าแม้แต่ของจากธรรมชาติก็ต้องบริโภคด้วยความระมัดระวัง บทความในวารสาร Nutrients ยืนยันว่าการบริโภคใยอาหารและเอนไซม์ช่วยย่อยในปริมาณที่มากเกินไปสามารถเปลี่ยนแปลงสมดุลตามธรรมชาติของจุลินทรีย์ในลำไส้ซึ่งส่งผลเสียมากกว่าผลดีต่อสุขภาพของคุณมีผลข้างเคียงอีกอย่างหนึ่งที่คนไม่ค่อยรู้จักแต่ค่อนข้างน่าทึ่งนั่นคือภาวะแคโรทีนีเมียมะ มะละกออุดมไปด้วยเบต้าแคโรทีนซึ่งเป็นสารสีที่ทำให้มันมีสีส้มสวยงาม หากคุณทานในปริมาณมากเป็นประจำ สารสีนี้สามารถสะสมในเลือดของคุณ และทำให้ผิวของคุณโดยเฉพาะที่ฝ่ามือและฝ่าเท้าเปลี่ยนเป็นสีเหลืองหรือสีส้มแม้ว่าจะไม่เป็นอันตรายและสามารถกลับคืนสู่สภาพเดิมได้แต่มันอาจทำให้ตกใจอย่างมากถ้าคุณไม่รู้ว่ามันคืออะไร เราคงไม่อยากให้มีเรื่องน่าประหลาดใจมาส่งผลกระทบต่อความสุขของเราใช่ไหมครับและปริมาณที่เหมาะสมคือเท่าไหร่ สำหรับผู้ใหญ่ส่วนใหญ่การทานมะละกอหนึ่งชิ้นขนาดกลางต่อวันก็เพียงพอแล้วที่จะได้รับประโยชน์ทั้งหมดของมันโดยไม่มีความเสี่ยงจากผลข้างเคียงโปรดจำไว้ว่าไม่มีอาหารชนิดใดชนิดหนึ่งที่เป็นยาวิเศษรักษาได้ทุกโรคขอให้เพลิดเพลินกับมะละกอในฐานะส่วนหนึ่งของอาหารที่หลากหลายและสมดุลนอร่างกายของคุณจะขอบคุณคุณครับตอนนี้เรามาพูดถึงข้อผิดพลาดข้อที่สี่ซึ่งดูเหมือนจะไม่มีพิษภัยนั่นคือการทานมะละกอที่ยังดิบหรือยังไม่สุกดีมันวางอยู่ในครัวของคุณแข็งและมีสีเขียวแล้วคุณก็คิดว่าทำไมจะไม่ได้ล่ะในอาหารเอเชียหลายชนิดมีการใช้มะละกอดิบก็จริงแต่สิ่งสำคัญคือมะละกอดิบเหล่านั้นผ่านการปรุงสุกหรือการหมักดองมาก่อนกระบวนการนั้นจะทำให้โครงสร้างทางเคมีของมันอ่อนตัวลงการทานมะละกอดิบๆที่ยังเขียวอยู่เหมือนกับว่ามันสุกแล้วคือจุดเริ่มต้นของปัญหาสุขภาพของเรามะละกอที่ยังไม่สุกจะมีปริมาณเอนไซม์ปาเปนสูงซึ่งอย่างที่เราได้เห็นไปแล้วว่าเมื่อมีมากเกินไปจะทำหน้าที่เป็นสารกระตุ้นระบบย่อยอาหารจากงานวิจัยของวารสารวิทยาศาสตร์อาหารนานาชาติเอนไซม์ปาเปนที่มากเกินไปสามารถทำลายเยื่อบุป้องกันกระเพาะอาหารของคุณทำให้เกิดอาการคลื่นไส้กรดไหลย้อนและท้องร่วงโดยเฉพาะในผู้ที่มีกระเพาะอาหารที่บอบบางการดูแลระบบย่อยอาหารของเราเป็นพื้นฐานสำหรับสุขภาพที่ดีในวัยทองแต่ความเสี่ยงจะยิ่งใหญ่กว่านั้นสำหรับสตรีมีครรภ์และเป็นเรื่องสำคัญที่ต้องรู้เรื่องนี้หากคุณมีลูกสาวหรือหลานสาวที่อยู่ในช่วงวัยนั้นมะละกอดิบมียางซึ่งเป็นของเหลวสีขาวคล้ายน้ำนมที่สามารถทำให้มดลูกบีบตัวได้แหล่งข้อมูลทางการแพทย์รวมถึงวารสารสูติศาสตร์และนรีเวชวิทยาแห่งอเมริกาได้เตือนว่าการทานมะละกอดิบในช่วงสามเดือนแรกของการตั้งครรภ์อาจเพิ่มโอกาสในการแท้งบุตรหรือคลอดก่อนกำหนดได้นี่เป็นข้อมูลสำคัญที่พิสูจน์ให้เห็นถึงความสำคัญของสุขนิสัยที่ดีที่มาพร้อมกับข้อมูลที่ถูกต้องแล้วจะรู้ได้อย่างไรว่ามะละกอของคุณพร้อมทานและปลอดภัยแล้วง่ายมากครับให้มองหาเปลือกที่มีสีเหลืองหรือเหลืองอมส้มมันควรจะมีเนื้อสัมผัสที่นุ่มยุบตัวเล็กน้อยเมื่อกดเบาๆและมีกลิ่นหอมหวานแบบผลไม้เขตร้อนด้านในเนื้อผลควรมีสีสันสดใสและตักออกได้ง่ายด้วยช้อนถ้ามันยังคงแข็งมีสีเขียวและไม่มีกลิ่นให้วางทิ้งไว้ที่อุณหภูมิห้องอีกสัก สองถึงสาม วันความอดทนเป็นคุณธรรมโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อเป็นเรื่องของอาหารและอายุที่ยืนยาวของเราดังนั้นก่อนที่คุณจะหั่นมะละกอลูกต่อไปโปรดจำสิ่งนี้ไว้ความสุขไม่ได้เป็นเพียงเรื่องของรสชาติแต่เป็นเรื่องของความปลอดภัยเมื่อทานในเวลาที่เหมาะสมมันสามารถเป็นยาบำรุงสำหรับร่างกายของคุณและเป็นความสุขสำหรับประสาทสัมผัสของคุณแต่ถ้าคุณทานมันเร็วเกินไปมันอาจก่อให้เกิดผลตรงกันข้ามร่างกายของคุณและของคนที่คุณรักจะขอบคุณคุณที่เลือกอย่างชาญฉลาดซึ่งจะส่งเสริมคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นสำหรับทุกคนเรามาถึงข้อผิดพลาดข้อที่ห้าและข้อนี้จะทำให้คุณประหลาดใจ นั่นคือการทิ้งเมล็ดมะละกอ จะเป็นอย่างไรถ้าผมบอกคุณว่าส่วนที่คุณทิ้งไปโดยไม่คิด อาจเป็นหนึ่งในตัวช่วยเสริมสร้างสุขภาพที่ทรงพลังที่สุดในครัวของคุณ ใช่แล้วครับ เมล็ดสีดำเล็กๆเหล่านั้นไม่ใช่ขยะ แต่มันคือขุมทรัพย์ทางโภชนาการที่ซ่อนอยู่ตรงหน้า เป็นความลับในการส่งเสริมสุขภาพและความสุขของเรา เมล็ดมะละกอเต็มไปด้วยสารอาหารที่จำเป็นที่ร่างกายของเราต้องการในวัยทอง มันมีไขมันดีที่ช่วยบำรุงสมองและหัวใจ มีโปรตีนจากพืช ใยอาหารเพื่อสุขภาพลำไส้ที่ดี และแร่ธาตุที่สำคัญอย่างแมกนีเซียมและแคลเซียม แต่ยิ่งไปกว่าสารอาหารพื้นฐาน ศักยภาพทางยาของมันคือสิ่งที่ทำให้มันโดดเด่นอย่างแท้จริง และสามารถมีส่วนช่วยให้อายุยืนยาวอย่างมีสุขภาพดีขึ้นได้ งานวิจัยชิ้นหนึ่งที่เปิดเผยในปี สองพันสิบสาม ในวารสารอาหารทางการแพทย์ ได้พิสูจน์ว่าสารสกัดจากเมล็ดมะละกอ มีฤทธิ์ต้านแบคทีเรียและต้านปรสิตที่รุนแรง ลองนึกภาพดูสิครับ มันอาจกำลังต่อสู้กับแบคทีเรียที่เป็นอันตรายอย่างเชื้ออีโคไลหรือเชื้อซาลโมเนลลาในระบบย่อยอาหารของคุณ โดยที่คุณไม่รู้ตัวด้วยซ้ำ นอกจากนี้มันยังมีเอนไซม์ปาเปนที่ช่วยบรรเทาอาการในทางเดินอาหาร สำหรับผู้ที่ต้องต่อสู้กับอาการท้องอืดหรือย่อยช้า การทานในปริมาณเล็กน้อยอาจเป็นตัวช่วยจากธรรมชาติที่ยอดเยี่ยม รสชาติเผ็ดร้อนคล้ายพริกไทยของมัน ทำให้มันเป็นส่วนผสมที่น่าสนใจสำหรับใส่ในสมูทตี้ สลัด หรือแม้กระทั่งใช้แทนพริกไทยดำได้อย่างกล้าหาญ เป็นวิธีที่อร่อยในการเพิ่มรสชาติให้กับอาหารของคุณ และทำให้จิตใจกระฉับกระเฉงและสร้างสรรค์ในครัว อย่างไรก็ตาม และนี่เป็นสิ่งสำคัญมาก ความพอดีคือกุญแจสำคัญ ไม่ใช่ว่าจะเริ่มทานเป็นช้อนๆ ความเป็นอิสระทางสุขภาพยังหมายถึงการต้องมีความระมัดระวัง นี่คือคำเตือน เมล็ดเหล่านี้มีสารประกอบที่ทรงพลัง ซึ่งในปริมาณมากอาจสร้างภาระให้กับตับและไตได้ งานวิจัยในสัตว์บางชิ้นยังเชื่อมโยงการบริโภคที่มากเกินไปกับภาวะเจริญพันธุ์ที่ลดลง ดังนั้นปริมาณที่ปลอดภัยและเป็นประโยชน์สำหรับผู้ใหญ่ส่วนใหญ่คือ ประมาณหนึ่งช้อนชาต่อวัน ดังนั้นครั้งต่อไปอย่ามองว่าเมล็ดมะละกอเป็นของเสีย มันคืออัญมณีที่ซ่อนเร้นและเต็มไปด้วยพลัง เริ่มต้นอย่างช้าๆ อย่างสม่ำเสมอ และปล่อยให้ร่างกายของคุณได้ใช้ประโยชน์จากพลังอันน่าทึ่งของสุดยอดอาหารขนาดเล็กนี้ ที่ผ่านมาคุณได้ทิ้งของวิเศษไปโดยไม่รู้ตัว เรามาถึงข้อผิดพลาดข้อที่หก การเก็บรักษามะละกออย่างไม่ถูกต้อง นี่เป็นขั้นตอนที่สำคัญอย่างยิ่ง หากคุณต้องการเพลิดเพลินกับรสชาติและประโยชน์ต่อสุขภาพของมัน โดยไม่ทำให้ตัวเองต้องเสี่ยง ปริมาณน้ำและน้ำตาลธรรมชาติที่สูงทำให้มันเน่าเสียง่ายและเป็นแหล่งเจริญเติบโตของแบคทีเรียได้ หากไม่ได้รับการจัดการอย่างเหมาะสม ความประมาทเล็กน้อยในจุดนี้อาจส่งผลกระทบต่อคุณภาพชีวิตของคุณได้ เมื่อคุณนำมะละกอดิบกลับบ้าน สถานที่ที่ดีที่สุดสำหรับมันคือที่อุณหภูมิห้อง สิ่งนี้จะช่วยให้ผลไม้สุกตามธรรมชาติ พัฒนารสชาติหวาน และเนื้อสัมผัสที่นุ่มนวลอันเป็นเอกลักษณ์ของมัน คุณจะรู้ว่ามันพร้อมทานแล้ว เมื่อเปลือกเปลี่ยนจากสีเขียวเป็นสีเหลืองอมส้ม และนิ่มลงเล็กน้อยเมื่อกดดอ ณ จุดนั้นหากคุณยังไม่คิดจะทานทันที ก็ถึงเวลาที่จะย้ายมันเข้าตู้เย็น เพื่อรักษาความสดและส่งเสริมการสูงวัยอย่างมีสุขภาพดีของคุณ เมื่อสุกแล้ว ตามคำแนะนำของกระทรวงเกษตรสหรัฐอเมริกา มะละกอควรเก็บในตู้เย็น ซึ่งจะสามารถคงความสดได้นานถึง ห้าถึงเจ็ด วัน อุณหภูมิที่เย็นจะชะลอการสุก และที่สำคัญกว่านั้น คือช่วยยับยั้งการเจริญเติบโตของจุลินทรีย์ที่เป็นอันตราย เป็นสุขนิสัยที่เรียบง่ายมาก ที่ช่วยปกป้องอาหารและสุขภาพของคุณ มะละกอที่หั่นแล้วจะเน่าเสียง่ายกว่ามาก การทิ้งไว้ที่อุณหภูมิห้องนานเกิน สอง ชั่วโมง โดยเฉพาะในสภาพอากาศร้อน เป็นการเปิดโอกาสให้แบคทีเรียอย่างเชื้อซาลโมเนลลาและเชื้อลิสทีเรีย เพิ่มจำนวนขึ้นอย่างรวดเร็ว เพื่อให้ปลอดภัย ควรเก็บไว้ในภาชนะที่ปิดสนิทในตู้เย็นเสมอ และบริโภคภายใน สองถึงสาม วัน สิ่งนี้ไม่เพียงแต่รักษาความสดของมันไว้ แต่ยังปกป้องคุณจากโรคภัยไข้เจ็บอีกด้วย ความเป็นอิสระในวัยทอง ต้องมาพร้อมกับความปลอดภัยของอาหารด้วยครับ ผมรู้ว่ามันน่าดึงดูดใจที่จะวางผลไม้ไว้บนเคาน์เตอร์ เพื่อให้หยิบทานได้สะดวก โดยเฉพาะเมื่อคุณอยากจะเพลิดเพลินกับมัน แต่การสละเวลาอีกไม่กี่วินาทีเพื่อเก็บรักษาอย่างถูกต้อง สามารถสร้างความแตกต่างอย่างมาก ทั้งในด้านรสชาติและความปลอดภัย เป็นการกระทำเล็กๆ ที่ส่งผลกระทบอย่างใหญ่หลวงต่อสุขภาพของเรา และช่วยให้เรามีความสุขกับการทานของที่อร่อยและปลอดภัย และสุดท้าย ข้อผิดพลาดข้อที่เจ็ด ซึ่งอาจเป็นข้อที่พบบ่อยที่สุด คือการไม่ล้างเปลือกก่อนหั่น เป็นเรื่องง่ายที่จะมองข้ามใช่ไหมครับ เพราะอย่างไรเสียเราก็ไม่ได้ทานเปลือกอยู่แล้ว แต่การข้ามขั้นตอนนี้ไป อาจทำให้คุณต้องเผชิญกับความเสี่ยงด้านสุขภาพที่น่าประหลาดใจหลายอย่าง รายงานจากศูนย์ควบคุมและป้องกันโรค ได้เชื่อมโยงการระบาดของเชื้อซาลโมเนลลาหลายครั้ง กับมะละกอที่ปนเปื้อนโดยตรง แบคทีเรียได้เข้าไปในเนื้อผลไม้ เมื่อผู้คนหั่นผลไม้โดยไม่ได้ล้าง พื้นผิวของมะละกออาจมีแบคทีเรีย สารเคมีกำจัดศัตรูพืช และแม้กระทั่งสิ่งสกปรกที่สะสมมา ระหว่างการเก็บเกี่ยว การขนส่ง หรือการจัดการที่ตลาด เมื่อคุณหั่นผลไม้ มีดของคุณจะทำหน้าที่เป็นสะพาน นำพาสิ่งปนเปื้อนทั้งหมดนั้น เข้าสู่เนื้อที่คุณกำลังจะทานโดยตรง แบคทีเรียอย่างเชื้อซาลโมเนลลาและเชื้ออีโคไล สามารถก่อให้เกิดอาการได้ตั้งแต่ไม่สบายท้องเล็กน้อย ไปจนถึงท้องร่วงรุนแรง อาเจียน และมีไข้ ซึ่งเป็นอันตรายอย่างยิ่งต่อสุขภาพของเราในวัยทอง สารเคมีกำจัดศัตรูพืชตกค้าง เป็นอีกหนึ่งภัยคุกคามที่ซ่อนอยู่ กลุ่มทำงานด้านสิ่งแวดล้อมได้พบว่าผลไม้เขตร้อนรวมถึงมะละกอ มักถูกบำบัดด้วยสารเคมี หากคุณไม่ล้างเปลือก สารตกค้างเหล่านี้สามารถถ่ายโอนไปยังส่วนที่ทานได้ เมื่อเวลาผ่านไป การสัมผัสกับสารเคมีกำจัดศัตรูพืชบางชนิดซ้ำๆ มีความเชื่อมโยงกับปัญหาฮอร์โมนและภาวะแทรกซ้อนอื่นๆ การล้างผลไม้เป็นสุขนิสัยที่จำเป็นสำหรับอายุที่ยืนยาวของเรา และวิธีที่ปลอดภัยที่สุดในการเพลิดเพลินกับมะละกอของคุณคืออะไร ควรล้างผลไม้ให้สะอาดใต้น้ำไหลผ่านทุกครั้งก่อนหั่น ใช้มือหรือแปรงขนนุ่มขัดเปลือกเบาๆ คุณไม่จำเป็นต้องใช้สบู่หรือน้ำยาทำความสะอาดพิเศษ น้ำและการขัดถูเล็กน้อยก็เพียงพอแล้ว หลังจากล้างแล้ว เช็ดให้แห้งด้วยผ้าสะอาด เป็นเวลาหนึ่งนาทีที่คุณลงทุนเพื่อสุขภาพและความสบายใจของคุณ เพื่อรับประกันคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น อย่างที่เราได้เห็นกันไปแล้วนะครับ ท่านผู้ฟังที่รัก มะละกอสามารถเป็นของขวัญที่แท้จริงจากธรรมชาติสดใสช่วยเยียวยาและอร่อย แต่ก็ต่อเมื่อเราทานมันอย่างถูกวิธีเท่านั้น ด้วยการตระหนักถึงวิธีที่เราล้าง เก็บรักษา จับคู่ และบริโภคมัน เราไม่เพียงแต่จะได้เพลิดเพลินกับรสชาติของมัน แต่ยังเป็นการปกป้องสุขภาพของเราอย่างจริงจังอีกด้วย ความประมาทเล็กๆน้อยๆในวันนี้ อาจส่งผลกระทบระยะยาวในวันพรุ่งนี้ และเป้าหมายของเราคือการสูงวัยอย่างมีสุขภาพดี และเต็มไปด้วยความสุข ความรู้คือการป้องกันที่ดีที่สุดของคุณ ครั้งต่อไปที่คุณเพลิดเพลินกับมะละกอหนึ่งชิ้น โปรดจำคำแนะนำเหล่านี้ไว้ ทำให้ทุกคำมีค่าสำหรับอายุที่ยืนยาว และความเป็นอิสระของคุณ ตอนนี้ผมอยากจะฟังความคิดเห็นของคุณบ้างครับ ช่วยแสดงความคิดเห็นด้านล่าง และบอกผมหน่อยว่า เรื่องไหนที่ทำให้คุณประหลาดใจมากที่สุดจากทั้งหมดที่เราได้พูดคุยกัน คุณได้เรียนรู้ว่าตัวเองกำลังทำข้อผิดพลาดข้อไหนอยู่หรือเปล่าครับ ผมจะอ่านความคิดเห็นของคุณอย่างตั้งใจ เพื่อนำไปสร้างสรรค์เนื้อหาที่เป็นประโยชน์อย่างแท้จริงสำหรับชุมชนนี้ต่อไป ขอบคุณที่อยู่กับผมมาจนถึงตรงนี้ ขอบคุณที่สละเวลานี้ให้กับสิ่งที่สำคัญที่สุด นั่นคือสุขภาพของคุณ โปรดจำไว้ว่าร่างกายของคุณทำงานอย่างไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อยเพื่อคุณทุกวินาทีทุกนาที ขอให้ตอบแทนด้วยการตัดสินใจที่ใส่ใจมากขึ้นในชีวิตประจำวันของคุณนะครับ